ท้ายแล้วก็เดินตอนสุดท้ายที่เป็นวงกลมใช่คือถ้าเกิดมองมันผ่านไม่ตั้งใจดูจะเห็นว่าไอ้เป็นเป็นพอหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายเราออกมาเดินก็คือแปลกใหม่ผมชอบเพลงแล้วกันครับตอนที่เดินเป็นนักร้องแล้วก็มีมีแคนแล้วก็มีเครื่องดนงตรีต่างๆที่เป็นเครื่องดนงตรีพื้นบ้านเนี่ยผมว่าเอามาแบบเล่นกันได้แบบดีลงตัวมากครับแล้วก็บัวกกับชุดมันเข้ากันมากอะชี่ใส่วันนี้เราเราชอบไหมมันสไตล์เรา ก็ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์แล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์ได้ลองก็ชอบมีมีความมีตัวนี้ด้วยจะให้มูดถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนก็จะมีความก็เรียกอะไรนะจะตุคามนิดหน่อยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่เปรตใช่ครับใช่ทีมก็จะเป็นแนวๆนั้นซึ่งแปลกใหม่เช่นเคยครับทีมงานจะใช้งานแรกของเราไหมครับหรือว่าเคยเดินมาแล้วก่อนอันนี้อ่าโตผมมีเคยเดินมาอยู่บ้างครับใช่กับกับแลนด์อยู่ เขาเลยสบายเลยแบบนี้ก็เลยเดินแบบชูนเลยไม่สบายลย่างตื่นลุกเลยครับตื่นเต้นมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งแหละใช่ครับเพลงมันเป็นเพลงอะไรบ้างเพลงในทูนตื่นเต้นหัวจะดับไปหน่อยก็หัวดับเนาะโฟกัสโฟกัสเพลงแนวแนวแนวผมเหรอครับหัวเกือบจะฟอสนะครับคือแบบมันคือชอบมากดนตรีมันมันแบบ R&B บวกกับบวกกับแนวอีสานแบบแนวลูกทุ่งแบบ ได้ใจเลยฮะเต้นกันใหม่เท่าไหรขอดูเอาไปเป็นไอเดียอะไรอย่างวันนี้พวกพี่ที่ไหบ้างพวกพี่จะเรานยังไงบ้างทก็เขาเขาให้พวกเราเดินโชว์เปิด <c oughs> ของของแบรนด์แล้วก็ออกไปเดินคู่กันนะครับใช่ก็ตื่นตื่นเต้นอยู่เพราะว่าน้องที่เดินบอกว่าถามว่าเอาสุดท้ายต้องเดินคู่กันไหมบอกไม่ต้องเป็นแค่พวกพี่ที่เดิน,ดนคู่กันแล้วไปแยกตาม,ตาม,ตามๆกันไปก็แปลกใหม่มดีผมไม่เคยเดินคู่มาก่อนเลย อะไรนะครับเขากี้ก็ไรบ้างคะตอนนี้เขาบีบว่าให้เดินอย่างนั้นอย่างนี้ครับแบบว่ามันจะเป็นแพทเทิร์นที่เดินแล้วก็วนแล้วก็เฉียงเป็นแพทเทิร์นที่ค่อนข้างซับซ้อนอย่างเงี้ยครับต่อไปทางแแบมนใช่ต้องซ้อมว่าใครจะแบบนําใครจะตามอะไรเงี้ยตอนแรกผมเป็นคนตามปึ๊บสบายละคราวนี้เขาเขาเปลี่ยนผมมาเป็นข้างหน้าหนักใจละแต่ซ้อมอีกสักรอบเนว่า ใจไหมอ่ะถ้ามีมาอีกติดต่อมาอีกก็มาไหมงานเดินแบบโอ oh, ้ยยินดีครับไม่มีโอกาสก็ยินดีลองติดต่อมาทางผู้จัดการเราได้นะครับติดต่อมาทางผู้จดการดีใจเลยคะ่ะยินดีมากเลยแล้วเจอกันฮะ่าแล้วเจอกันฝาแฝงงานนี้ไหนคะเป็นวันที่หกแฟชั่นโชว์ฝันตป็นใจอยู่เสมได้เลยก<ค>็ฝาแฝงแฟชั่นโชว์แหละมีถึงวันที่หกลยใช่ไหมครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าถล่มแบรนด์ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะมาครับผมก็ใครๆว่างแบบชอบ เป็นอินสปายตัวเองได้ทํางานหรืออะไรก,ก,ก็มาดูที่งานนี้ได้นะครับนอกงานก็มีกล้องให้ดูถูกไหมครับก็ก็ดีครับมารับชมโชว์เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็คงเตรียมโชว์พิเศษมาเหมือนกันหมดครับผมครับผมก็ฝากนั่นแหละคือมัน สามารถมาเอาแรงบันดาลใจมาได้ผมเชื่อว่าสายแฟชั่นหรือว่าสายออกแบบหรือว่ามาดูเพื่อแฟชั่นของตัวเองอะไรเงี้ยว่ามาดูได้หมดเลยเพื่อเพื่อแบบเราได้ไอเดียในการแต่งตัวหรือว่าได้อินสปายในการสร้างสรรค์งานต่อไปครับดีมากครับีาสที่มันเกิดมีะราได้รับากได้รับดีใจเหมือนที่บันผ่านมาครับแฟนๆก็ทําให้เราตลอดเราทั้งโปรเจกต์ทั้งทุกอย่างนะอะไรเงี้ยก็ขอบุณ เหมือนกันครับขอบคุณเหมือนทุกๆปีเลยปีนี้ก็ลงสองโค้แหละขอบคุณเขาใช่ขอบคุณทุกอย่างที่ทําให้เลยครับก็จะเป็นเริ่มต้นปีที่6ที่มีความสุขมีอะไรพิเศษต่างจากทุกปีเลยคะอะไรพิเศษเลยครับใช่ต่างจากทุกปีหรือว่าก็พิเศษทุกปีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็พิเศษทุกปีนะเพราะว่าแฟนก็ทำโปรเจกต์ให้เราเยอะอยู่แล้วเราก็ไปเก็บตามตามจุดที่ในกรุงเทพเราทําได้ก็ให้ได้มากที่สุดใช่แล้วก็มีงานต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปได้มากที่สุดพิเศษมาทุกปีเลยครับยายปอก็ควอยรอม้อ้เรื่อยๆดีแล้วก็ขออ่าเราเราต้องมีครับก็ประมาณนั้นก็ก็มีโพสต์ไว้ตอนวันเกิดไปครับแต่จริงๆก็บอกไว้หลายครั้งแล้วคือทั้งรายการทั้งอะไรบอกไม่มีรจะบอกแล้วไม่ต้องให้ผมฝันที่เขาอยากได้หรือยังได้แล้วครับถ้าอยากให้ เออน้องเจออะไรปีนี้เอยเงี้ยถ้าเกิดว่าในมุมของเราเลยนะคะอยากให้น้องได้รับอะไรแบบสิ่งดีๆในปีนี้เราน่าจะรู้ใจน้องเหมือนกนันรอย่างเงี้ยอยากให้ส่วนหนึ่งอยากให้อยากให้เป็นเหมือนเดิมด้วยอ,อ,อยากให้ให้สิ่งดีๆเดิมๆในปีที่แล้วเป็นเหมือนเดิม <S <S มีทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็แล้วก็น่าจะไปเจอเรื่องมหัศจรรย์ใหม่ๆแล้วกันผมว่าประสบการณ ในในชีวิตอะเป็นสิ่งสําคัญมากๆเวลาเราเราไปเจอมันจะมันจะอยู่กับเราในในรูปแบบประสบการณ์แล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาเรานึกถึงประสบการณ์ที่ดีมันก็มันก็มีความสุขอยากให้อยากให้เราแล้วกันเดินทางไปเจอสิ่งมหัศจรรย์ไปเรื่อยๆต่อไปครับแล้วอยาปนี้อยากให้คนอยา,อากให้คนอรครับมีอะรที่อได้ออก็อยากให้เป็นงาน การแสดงซีรีส์นี้แหละครับอยากให้มันสักเซสเป็นที่ตามเป้าที่เราต้องการหรืออะไรเงี้ยก็แล้วมารอดูผลกันดีกว่าครับว่ามันจะสักเซสไหมตอนนี้เก็บได้แค่แต้มตอนนี้เก็บได้สี่แต้เลยครับใช่เหลืออีกจริงๆแต้มเดียวก็ก็สําเร็จแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้มันก็อยากติดลมนะก็อยากจะได้เรื่อยๆเลยก็รอดูครับอะไรที่าำให้มันเกินภาพแต้่เราต้องมีรางวัลพิเศษอุ้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปตลองดูให้ครับตามไปได้เห็นกันเนาะตามผม รรครับ,<อ>บผมนะก็ฝากผลงานซีรีส์แจนะ็คแอนด์จ๊กเกอร์ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีด้วยนะครับก็นั่นแหละฮะตอนนี้ดําเนินมาถึงประมาณกลางๆเรื่องแล้วก็กำลังจะเข้าตัวตัวแฟนชายของเขาว่าแ<ม>จ็คแอนด์จ๊กเกอร์จริงๆแล้วไงก็ใครที่เป็นติดตามอยู่ก็รอดูครับสนุกแน่นอนส่วนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองเปิดใจดูเรื่องของพวกเราได้นะครับผมว่าเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยสนุกแน่นอนครับฝากด้วยครับ ครบแล้วอ่ะขาหลุดขาดด้วยนะขาเขาเป็นขาหลุดขาดสาวชุดแดงสวยาสาวชุดแดง,ดแดงอ่าพี่พี่หิงฟ้าอะไรเห็น,เ,นเดิน,นแบบเมื่อกี้อ่าเยีเบบ่ยม